วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าฮุนไดรุ่นนี้ ของน้องนะคะ เป็น HYUNDAI H-1 นะคะ2 MAESTO นะคะ Executive ปี 2011 นะคะ จดปี 2011 นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเจี๊ยบนะคะ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะติดถนนใหญ่นะคะ อยู่ตรงข้ามกับขนมจีนภูเก็ตนะคะ ค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะพามาเจอ HYUNDAI H-1 2.5 นะคะ น้องได้อะไรบ้างนะคะ จะเป็น กระจังหน้านะคะ เป็นลายขวางนะคะ ทุกคนเป็นลายขวาง แล้วก็ตัวโลโก้นะคะ กับ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ทุกคนกระจังหน้าลายขวางมาอย่างสวยงามทุกคนค่ะคันนี้ไม่แพงนะคะ ไม่แพงอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ น้องผ่อนเบาๆอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูที่ไฟค่ะ ไฟนะคะ ตัวนี้ของน้องจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ จะมีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะคะ มีไฟหรี่ให้ด้วยนะคะ ใครต้องการสอบถามเรื่องรถฮุนไดรุ่นไหนนะคะ ติดต่อเจี๊ยบเข้ามาได้เลยนะคะ อยากรู้รุ่นไหนปีไหนสีอะไร ติดต่อน้องเจี๊ยบ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มาได้เลยค่ะ มาดูภายในของเครื่องได้เลยค่ะ เครื่องนะคะของน้องจะเป็นเครื่องสภาพใหม่ ๆ เลยนะทุกคนนะ จะเป็นแอร์นะ จะเป็นแบตแห้งนะคะ แบตนะคะ ส่วนน็อตน้องไม่มีการแกะนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆนะคะ ทุกคน ไม่มีการแกะเพราะว่ารถเราไม่มีการจมน้ำไม่มีการพลิกคว่ำนะคะ ส่วนเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คของน้องนะคะ ยังอยู่ครบทุก จุดเลย เพราะว่าเราไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ผ่านการจมน้ำนะคะ หรือว่าการชนมานะคะ ทุกคนเครื่องสภาพใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าภายในน้อง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะมาดูนะคะว่าน้องส่วนล้อนะคะ ทุกคนมาดูที่ล้อน้องก่อน อันนี้จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 18 ปี 2019 ค่ะทุกคน ของน้องจะได้ขอบแม็กล้อสีนี้จะได้ทั้งหมด 4 ล้อเลยนะคะ ได้ทั้งหมด 4 ล้อจากโรงงานเลยค่ะ เดิมๆ สวยงามมากทุกคน สภาพใหม่ๆเลยนะคะ มาดูที่จับค่ะคาเมล่านะคะ อ่ะ สวยมากเลยทุกคนนะ อ่ะ มาดูข้างในแน่น้องๆ เปิดเครื่องเสียงไว้ให้เลย ได้ยินไหม เครื่องเสียงเป็นไงคะ แน่นค่ะ มาไล่ดูที่ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ดูที่จับเลยนะคะ มาไล่ดูฟังก์ชันข้างในเลยค่ะทุกคน น้องนะคะจะเป็น กระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าเปิดปิดได้นะคะทุกคน มาดูตัวข้างในค่ะ ตรงนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ของน้องนะคะจะเป็นดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ แอร์ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำทุกคน แอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นมากนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังคนขับกันว่ามีอะไรมั่งนะคะ ตามมาดูภายในเลยค่ะ เชิญ ขึ้นไหมขึ้นไหม มีเบาะเสริมนะเสริมนะทุกคนมีที่วางดูเครื่องเสียงเราได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องเสียงที่เชื่อมกับโทรศัพท์ Wi-Fi เราได้เลยนะคะ สามารถร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้เลยนะคะ จอเรา ปรับได้ค่ะทุกคน นะคะ สวยงามมากเลยนะคะน้อง ใครที่ต้องการรถครอบครัวรถไปทำทัวร์นะคะ รถใช้ภายในครอบครัวจะไปปาร์ตี้นะคะ จะเป็นสายปาร์ตี้ สายแคมป์นะคะ ได้หมดค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูภายนอกนะคะว่า ตัวนี้นะคะ กระจกน้องจะเป็นกระจก มีกระจกข้างในนะคะ เป็นกระจกสามารถเปิดได้นะทุกคนนะ ล้อน้องก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ปี 2019 ค่ะ ขอบ 18 นะทุกคน โลโก้อยู่ครบนะคะ H1 Exclusive นะคะ ป้ายโลโก้นะคะ มาเปิดข้างหลังดูกันว่าน้องมีอะไรมั่ง ปึ๊บ ก็ ด้านหลังนะคะ ของเราจะเป็นเบาะ แบบนี้สามารถเก็บได้นะ เลื่อนได้นะคะ ตรงนี้เก็บของได้กว้างมากนะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ แล้วน้องก็จะมีเครื่องปัดน้ำฝนตรงนี้ อันนี้คือที่ปัดน้ำฝน ประตูหลังนะคะ ประตูท้าย เติมน้ำได้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่น้องเจี๊ยบนะคะ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าที่เพจล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะมีวันหยุดนะคะทุกคนเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจหรือว่าติดต่อมาได้ที่น้องเจี๊ยบนะคะ ใครต้องการให้เรารีวิวรถคันไหน ติดต่อน้องเจี๊ยบเข้ามาได้นะคะ มาดูกันว่าค่ะ ด้านนี้มีอะไรบ้างส่วนด้านไฟท้ายนะคะ ติดทุกดวงนะคะ ติดทุกดวง น้ำไม่เข้านะคะ ไม่มีรอยร้าวนะคะ เพราะว่ารถเราไม่มีการกระแทกการชนมานะคะ ส่วนล้อจะได้ล้อจากโรงงานเลยค่ะล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 18 ปี 2019 นะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องล้อเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ มาดูกันค่ะ เม็ดอาร์คน้องเป็นยังไงมั่งนะคะ แกะได้ไหมวะ เม็ดอาร์คน้องนะคะ อะไร เม็ดอาร์คน้องมีนะคะ ทุกจุดคงเดิมสภาพเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการแกะนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คน้อง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ปุ๊บ น้องแพนไปได้ข้างในได้เลยค่ะ สวยมากนะคะทุกคนเบาะเลื่อนค่ะจะเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ ทุกคน ด้านข้างคนขับนะคะ รถคันนี้จะมีแอร์แบ็กนะคะ ที่ พวงมาลัยแล้วก็ที่ข้างคนขับนะคะ ข้างในทุกคนแอร์เย็นมากเนี่ย เราเปิดอยู่นะคะ เย็นๆเลยนี่ สภาพเงามากเลย คอนโซลหน้าเงานะคะ ใช้งานได้ยาวๆทุกคนมีช่องให้เรานะคะ มีช่องให้เราเก็บนะคะ ตรงนี้เก็บได้มีเครื่องเสียงจอนะคะ มีทั้งหน้า มีทั้งข้างหลังนะคะ จอมีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ทุกคนเชื่อมต่อบลูทูธเป็นอันเดียวกันได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะทุกคนเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาดูกันว่าน้องราคาอยู่ที่เท่าไหร่ น้องแพงไหมนะคะ ใครที่ตามหาฮุนไดรถครอบครัวนะคะ ไปทำเที่ยวนะคะ หรือว่าจะไปออกทริปนะคะ คันนี้เลยค่ะ น้องน่ารักมากราคาน้องไม่แพงอยู่ที่ 629,000 บาท ผ่อนเบาๆเพียง 12,000 บาทนะคะ ใครที่ต้องการนำรถไปทำทัวร์หรือรถครอบครัวคันนี้เลยนะคนเจี๊ยบแนะนำคันนี้เลย น้องผ่อนไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ติดถนน ใหญ่เลยนะคะ ทุกคนอยู่ที่ถนนเลียบวารีระหว่างซอย 30 กับ 32 นะคะ อยู่ตรงข้ามขนมจีนนะภูเก็ตนะคะ สนใจติดต่อน้องเจี๊ยบได้ที่เบอร์ 062-681-6996 นะคะ หรือจะ add ไลน์มาที่เบอร์ 062-681-6996 นะคะ ใครต้องการรู้รถคันไหนรุ่นไหนปีอะไร ติดต่อน้องเจี๊ยบเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้น้องเจี๊ยบลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ